สวัสดีครับพบกับการรีวิวสินค้านะครับที่เห็นตรงหน้าก็คือกลองไฟฟ้า Carlsbro ครับชื่อรุ่นของเขาก็คือ OKTO-A นะครับ ก็จากคลิปที่แล้วนะครับก็เป็นการทดลองเสียงนะครับแล้วก็บอกสเปคไปคร่าวๆนะฮะ ก็คลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะ มาดูกันว่าเจ้า OKTO-A เนี่ยนะครับมีลูกเล่นอะไรกันบ้างนะครับส่วนท่านใดนะครับที่ยังไม่เห็นคลิปที่แล้วนะฮะก็เดี๋ยวผมจะวาง ลิงก์นะครับไว้ใต้คลิปนี้นะครับก็ลองไปเปิดดูกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเจ้า OKTO-A เนี่ยมีอะไรมาให้บ้างนะครับ อ่ะอันนี้นะครับ ทางด้านขวานะครับทางด้านขวาทั้งหมดเลยนะครับก็แผงนี้นะครับจะเป็น ปุ่มเครื่องมือนะครับปุ่มการกดการปรับแต่งทั้งหมดนะครับเรามาดูกันนะครับว่าตัว OKTO-A เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะให้เริ่มดูจากไฟแดงๆตรงนี้ก่อนนะครับไฟตรงแดงตรงนี้ก็คือจะเป็นคำสั่ง ถ้าอยู่แดงด้านบนนะครับ normal ตรงนี้นะครับก็จะเป็นแถบนี้ครับ มี kit นะครับ voice นะครับแล้วก็ song ครับ ส่วนเจ้าปุ่มนี้นะครับ ก็ถ้ากดมาปุ๊บก็จะเป็น โค้ดด้านล่างนี้ครับก็จะเป็นไฟโชว์ด้านนี้แทนก็จะเป็นคำสั่งของเมนูด้านล่างนี้นะครับก็จะเป็น rhythm ครับ beat นะครับแล้วก็ pattern นะครับ ก็เดี๋ยวผมลองกดปุ่มให้ดูนะครับก็สมมุติว่าไฟแดงอยู่ด้านบนนะครับตัวด้านจอด้านบนก็จะเปลี่ยนสถานะอย่างนี้นะครับนี่นะครับ voice ครับ song ครับ rhythm นะครับอย่างนี้เลยนะครับ ก็เราจะเริ่มคำสั่ง ของตัวเจ้า kit นี้ก่อนนะครับ ตัวแรกเลยนะครับก็คือ kit นะครับผมกดเข้าไปปุ๊บหน้าจอก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ drum kit นะครับ ก็ผมจะให้ดูตรงไอตัวแถบ มันเป็นแถบสีออกขาวๆนะครับจะไม่ขาวมากนะครับ แล้วก็ลูกศรขึ้นลงตรงนี้ก็คือมันจะเป็นคำสั่งตัวนี้ครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงอย่างนี้นะครับ เรามาดูอันนี้ก่อนเลยนะครับ อันนี้ก็คือเขาจะบอกว่าตอนนี้เราเล่นกลองชุดของ01ล็อกไว้อยู่นะครับ อันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับว่าไอ้เจ้าตรงนี้เนี่ย มีทั้งหมดกี่ชุดนะครับซึ่งโรงงานเขาตั้งมาให้ทั้งหมด30ชุดนะครับตามที่ขึ้นรูปเลยนะครับ ก็จะมีร็อกป๊อปร็อกแจ๊สอะไรอย่างนี้นะครับมีให้ดูตรงนี้เลยนะครับ ก็ถ้าจะเล่นอันไหนก็ปรับไปเบอร์นั้นเลยนะครับอยากเล่นแนวไหนนะครับ ในนี้จะมีตั้งแต่01ถึง30นะครับก็คือ30ชุดจากโรงงานนั่นเองนะครับ พอเรากดไปถึง30ปั๊บเนี่ย เริ่มขึ้นใหม่เนี่ยจะเป็น USR 01ก็ย่อมาจาก user นะครับซึ่งเจ้าเครื่องนี้สามารถปรับแต่งได้เอง20ชุดนะครับก็จะเป็น USR 01ถึง USR 20นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวผมกดให้ดูไปก่อนนะครับ ก็คือปุ่มนี้จะเป็นการเพิ่มการลดนะครับ นี่ผมกอกลับอย่างนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นมาก็จะเป็นกลับมาเป็นเหมือนเดิม 01 ล็อกนะครับ ถัดลงมาบรรทัดต่อมานะครับ ก็จะเป็น Tempo นะครับซึ่ง Tempo กับอีกอันนึงนะครับ บรรทัดที่2นะครับ ก็จะทำงานคู่กับปุ่มของ Tempo ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะอยู่ในเรื่องของ เพลง song นะครับ แล้วก็พวก rhythm พวก beat พวก pattern ตรงนี้นะครับ ผมข้ามไปก่อนนะครับ เพราะตรงนี้มันไม่ได้ทำอะไรนะครับ แค่เขาแสดงสถานะไว้เฉยๆนะครับ ลงมา X stick นะครับ ก็คือ on off ตัวนี้จะบอกให้รู้ว่าเจ้าแป้นกลองนะครับ ซ้ายล่างปุ่มนี้นะครับ ซ้ายล่างตัวนี้ เป็นการเปิดปิดระหว่างเสียงกระเดื่องนะครับ เสียงคลิกเสียงกระเดื่องนะครับ ให้เป็นขอบกลองนะครับ เดี๋ยวผมลองทดลองเสียงให้ดูนะครับ สังเกตตอนนี้จะเป็นเสียงกระเดื่องนะครับ แล้วถ้าผม คือจะกดตรงนี้ก็ได้นะครับ เพิ่มลดตรงนี้ก็จะเป็น on off นะครับ จะเห็นนะครับเป็น on off หรือว่าเรามากดปุ่มตรงนี้ก็ได้นะครับ ทางลัดของเขานะครับ ก็จะ หน้าจอก็จะเปลี่ยนเหมือนกันว่าเป็น on off นะครับ นะครับ แต่ถ้าขึ้นว่า off นะครับ มันจะเป็นเหมือนมีสองเสียงนะครับ ที่แรงเป็น rimshot ครับ นะครับ ที่แรงเป็นเสียง rimshot นะครับ เสียงขอบกลองกับหนังกลองอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมโอเคนะครับ ผมก็ปิดไป เรามาดูต่อนะครับ ก็บรรทัดต่อมา Hi Hat Layer นะครับ ก็ตอนนี้เขา off ไว้นะครับ off ก็ปกติครับปุ่ม Hi Hat แป้น Hi Hat คือแป้นนี้ครับ Hi Hat เปิดปิดปกตินะครับ แต่ถ้าเราไปเปิด on มันนะครับ เปิด on นะครับ ก็คือพูดง่ายคือถ้าเราตีเบานะครับ ถ้าเราตีเบาๆ จะเป็น Hi Hat ปิดนะครับ Hi Hat ปิดเลย แต่ถ้าเราลงน้ำหนักแรงจะเป็น Hi Hat เปิดครับ อันนี้ก็ เป็นตัวเลือกนะครับที่เขาให้มานะครับผมปิดไปก่อนนะครับ ก็เป็น off นะครับบรรทัดต่อมาครับ reverb นะครับ reverb นะครับ ก็จากที่ผมสังเกตนะครับ ถ้าเรามา บรรทัดไหนนะครับ ที่เป็นชื่อแต่ละหมวดนะครับ แล้วขวามือเราไม่มีให้ปรับนะครับ ก็หมายความว่าเขาจะให้เราเข้าไป enter เข้าไปปรับข้างในนะครับ ก็โดยใช้ปุ่มนี้ครับ enter เข้าไปนะครับ ก็จะเป็นอีก หน้าจอก็แสดงขึ้นมาเลย Effect Reverb นะครับ ใน Reverb เนี่ยก็จะมี ให้ปรับรายละเอียดเยอะมากนะครับ แต่ผมไปคร่าวๆแล้วกันก็คือ มีให้ปรับ 6 Reverb นะครับ 6 เสียง เดี๋ยวผมทดลองเสียงสัก 2-3 เสียงนะครับ มิติของ Reverb ขึ้นมานะครับ แล้วก็ ด้านล่างเนี่ยก็เป็นรายละเอียดอีกมากมายนะครับ เป็น time ยืดให้มันเสียงอะไรต่ออะไรหางเสียงบ้างอะไรเนี่ยนะครับ level volume บ้างครับอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ และก็ตรงนี้นะครับ save to นะครับ save to US 01 ตรงนี้สามารถปรับแต่งได้ว่าเราจะไปเซฟที่ user ไหนนะครับ ก็คือเครื่องเนี่ยจะสามารถเซฟ user 01 ถึง user 20 เท่านั้นนะครับ ที่ย่อว่า USR 01 นะครับเนี่ยถึง USR 20 นะครับ ผมกดปรับเป็นอย่างนี้นะครับ เราเลือกได้ครับว่าเราชอบเสียง reverb เนี้ยหรือว่าเราอยากได้ reverb เนี้ยไปลงในกลองชุดไหนนะครับ อันนี้เขาก็แยกมาได้อิสระชัดเจนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ สมมุติผมปรับเสร็จแล้วก็กดออกนะครับ อ้อกดเซฟก่อนก็ได้ สมมุติว่าถ้าเรา ทำอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เลือกตรงนี้ก่อนเรียบร้อยนะครับ กดเซฟอีกทีครับ มันก็จะเซฟทับเลย แต่อันนี้ผมไม่ได้เซฟเพราะว่าเราจะไปต่อเรื่องอื่นนะฮะ ก็กดออกไป อ่ะ ต่อมานะครับ บรรทัด ถัดลงมาก็จะเป็น EQ ครับ ก็กดเหมือนเดิมครับ ก็กด Enter เข้าไปครับ ในหน้านี้ก็จะเป็นEQ low ครับ EQ high นะครับ ก็เลือกลงตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นความถี่ของเสียงครับ แล้วก็มี gain นะครับ ก็ทำงานคล้ายกัน high กับ low นะครับ เดี๋ยวลองคร่าวๆให้ดูนะครับ เสียงทอม3แล้วกันครับ กดกอไปเลยนะครับ แล้วลองตีให้ดู ครับ แล้วก็มี gain ครับ ปรับ ทุ้มโทน gain เสียง low เสียง high อะไรพวกนี้นะครับ ก็สำหรับ มือจูนนะครับ ผมว่าน่าชอบ ก็จะมีเบอร์ทั้งหมดนะครับ 001 ถึง 127 นะครับ เลยนะครับ อ้อลืมบอกไปก็มีเซฟได้เหมือนกันนะครับ ว่าจะไปที่ USR เบอร์อะไรนะครับ ก็คืออิสระเลยนะครับ ว่าจะให้ชุดไหนชุดไหนเป็นเอฟเฟกต์แบบไหนนะครับ อ่ะกดปุ่มออกปุ่มนี้นะครับ อ่ะหน้านี้ก็โดยรวมๆแล้วก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ ต่อไปก็จะเป็นการปรับแต่งของ Voice นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับ อ่ะเรามาดูเมนูต่อไปนะครับ ปุ่มนี้นะครับ Voice นะครับ อ่ะกดเลยนะครับ ก็หน้าจอก็จะแสดงผลอย่างนี้เลยครับ Voice นะครับ ตัวเมนู Voice ตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นการปรับแต่งเสียงแต่ละแป้นนะครับ ว่าเราจะเอาแป้น ตรงไหนเป็นเสียงอะไรนะครับ แล้วก็สามารถทำเสียงให้มันเบาหรือดังก็ได้ตามใจเราได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถแพนเสียงได้ด้วยนะครับ มีลูกเล่น EQ อีกต่างหากนะครับ เดี๋ยวเราลองไปปรับดูนะครับ ก็ตอนนี้นะครับหน้าจอจะขึ้นว่าทอม3นะครับ คือจอเขาจะหน้าจอเขาจะแสดงขึ้นว่าเราตีล่าสุดอ่ะคือแป้นไหนนะครับ เมื่อกี้ผมตีเล่นทอม3อยู่ใช่ไหมครับ ก็จะขึ้นอย่างนี้เลยทอม3นะครับ แล้วก็ตอนปรับแต่งนะครับ ระวังด้วยนะครับ ว่าอย่าไปโดนแป้นอื่นนะครับ ถ้าไปโดนแป้นอื่นมันก็จะไปปรับแป้นนั้นทันทีนะครับ ตอนนี้เรา ก่อนหน้านี้ปรับทอม3ไว้ เดี๋ยวผมเอามาทอม1บ้าง ชื่อเป็นทอม1นะครับ ในทอม1เขาก็จะบอกอยู่ว่าตอนนี้ เขาใช้เสียงอะไรอยู่นะครับ เสียงเบอร์ที่เท่าไหร่อย่างนี้นะครับ ในเครื่องก็จะขึ้นเป็น204นะครับ เบอร์ที่204เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ ตามนี้นะครับว่า ในแต่ละเสียงเนี่ยมีอะไรให้บ้างนะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ยผมแจ้งไปที่300เสียงนะครับ ตัวเครื่อง OKTO-A ตัวนี้ แต่เรามาปรับดูแล้วเนี่ยมันมีทั้งหมด408 เสียงนะครับ อันนี้ต้องขอแก้ไขด้วยว่าเป็น408 เสียงนะครับ แล้วก็ ดูตามคู่มือนี้ได้เลยครับว่ามีเสียงอะไรให้มาบ้างนะครับ โอเคนะครับ แล้วเราก็มาดูที่หน้าจอนะครับ บรรทัดต่อมาครับเป็น volume ครับ ก็คือเสียงเบาดังนั่นเองนะครับ ก็เจ้าตัวทอม1ตอนนี้เขาอยู่ที่เบอร์120นะครับ ก็ปรับได้ถึง127นะครับ แล้วก็เริ่ม00ใหม่นะครับ ก็ถ้ามันดังไปก็ปรับเบาลงนะครับ อะไรอย่างนี้ตามความชอบเลย แล้วก็บรรทัดต่อมาก็คือแพนเสียงครับ จะแพนไปซ้ายไปขวานะครับ ยิ่งน้อยๆน่าจะประมาณไปทางซ้ายนะครับ ถ้าเยอะๆก็จะไปทางขวา ก็คิดง่ายๆก็น่าจะประมาณว่ามันสุดที่เบอร์127ได้ไหมครับ ก็หารครึ่งนะครับ นะครับ หารครึ่งก็ ถ้าเบอร์60ก็ อยู่ประมาณซ้ายกลางซ้ายกลางๆนะครับ อะไรอย่างนี้นะฮะ นะครับเดี๋ยวผมบรรทัดต่อมาเลยนะครับ MIDI key นะครับ อันนี้ต้องเป็นการต่อ MIDI นะครับ พอดีเราก็ไม่มีอุปกรณ์ MIDI ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวข้ามไปเลยนะครับ แล้วก็มา Effect ครับ ก็อย่างที่บอกก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าด้านขวาไม่มีตัวเลขให้ปรับให้กด Enter เข้าไปนะครับ ถ้าปุ่มนี้ Enter เข้าไปครับ นะครับ ก็จะมีปรับรายละเอียดนะครับ เข้าไปอีกนะครับ ผมก็มาตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ เป็นการเหมือนปรับจูนเสียงนะครับ เสียงสูงเสียงต่ำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเหมือนปรับหนังกลองก็ได้ครับจะเรียกงั้นก็ได้ ปรับ ถอยลงครับ เหมือนว่าเราชอบเสียงกลองนี้แล้วแต่เราอยากได้เสียงสูงเสียงต่ำอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็มาปรับหน้านี้นะครับ แล้วเราก็สามารถเซฟได้ด้วยนะครับ ก็กดเซฟเลือกได้ด้วยว่าจะไปเซฟ user ไหนนะครับ ก็ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็กดเซฟครับแต่นี้ผมจะออกนะครับ ออกมานะครับ ก็ในหน้า voice หน้านี้นะครับ ก็จะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ทำแบบนี้เหมือนกันทุกแป้นนะครับ ไม่ว่าจะเอาแป้นไหน ไม่ต้องกลัวว่าอันนี้เป็นแฉ crash ต้อง crash ตลอดไม่ใช่นะครับ จะเป็นเสียงอะไรก็ได้นะครับ ในสี่แป้นนี้ เดิมๆโรงงานมาแป้นซ้ายสุดเนี่ยจะเป็นเสียง crash ครับ แล้วก็ถัดมา tom 1 tom 2นะครับ แล้วก็ ride ครับ แล้วก็เจ้าแป้นนี้นะครับเป็นเสียงกระเดื่องนะครับ ตีเป็นเสียงกระเดื่องกับ ถ้าเราไปเปิดปิดของ X Stick ตัวนี้นะครับ ที่บอกไปก่อนหน้านี้ก็จะเป็นเสียงขอบกลองนะครับ แล้วก็ถัดมา snare tom 3แล้วก็นี่ hi-hat นะครับ เราสามารถเซตได้นะครับ ว่าจะเอาตัวไหนเป็นแป้นเสียงอะไรนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นเสียงเดิมนะครับ เป็นอะไรก็ได้ เป็นเสียง cowbell เสียงแฉ เสียงผสมอะไรก็ได้นะครับ วางเป็นตามแป้นๆได้เลยนะครับ ก็ในหน้า voice ก็จะมีเท่านี้นะครับ ปรับแต่งเสร็จปุ๊บก็มาด้านล่างนะครับ save to ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็กด save ตรงนี้ก่อนกดก็ดูให้ดีก่อนนะครับ ว่ามันจะ ไปที่ไหนนะครับ ตอนนี้ก็เป็น USR 01นะครับ ก็จะมีถึง USR 20 ใช่ไหมครับ ก็เลื่อนตรงนี้ได้เลย ตอนเซฟก็ระวังนิดนึงนะครับ ถ้าเซฟปุ๊บมันก็จะทับอันเก่าเลยนะครับ แล้วกดเซฟนะครับอันนี้ผมก็ออกนะครับ โอเคนะครับ หน้า voice ก็มีแค่นี้ครับ กดออกก็เป็นนี้ก็ได้ครับ คลิกก็คือหน้าเล่น ปกตินะครับ ต่อไปเรามาดูปุ่มนี้บ้างครับ ปุ่ม song นะครับ ก็กดเข้าไปครับ แล้วหน้าจอก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ song demo 01นะครับ ซึ่งเจ้า song ตัวนี้มี demo ทั้งหมด 20 เสียงครับ ก็ 01 ถึง 20 นะครับ เดี๋ยวก็จะขึ้นรูปให้ดูนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ว่าในแต่ละเสียงเนี่ย อยู่เบอร์ไหนนะครับ ก็กดกอตรงนี้ได้เลยนะครับ สมมุติว่าผมเอา 01 เลยนะครับ ก็ทำงานคู่กับตัวนี้นะครับ ลูกศรเลี้ยวขวานะครับ ที่เป็นเพย์นะครับ กับทับสี่เหลี่ยมตัวนี้กดไปเลยครับ นะครับจะเป็นเสียงเพลงครับ แล้วก็เจ้าปุ่มสี่ปุ่มนี้นะครับ ก็ทำงานในเมนูนี้นะครับ เห็นไหมครับว่ามีอะไรเปลี่ยนไปนะครับ ก็คือเสียงกลองนะครับ หายไปเพราะผมกด ปลดปิดนะครับ ไฟก็จะไม่ขึ้นสีแดงนะครับ เดี๋ยวผมลองกดปุ่มอื่นบ้างนะครับ เห็นความแตกต่างไหมครับ ก็คือ เจ้าปุ่มตรงนี้นะครับที่มีไว้ให้นะครับ ก็คือสามารถเปิดปิดนะครับ เราอยากจะตีเองนะครับ ก็เปิด Percussion Bass Chord ไว้ก็ได้นะครับ ก็ปิดเสียงในกลองไว้นะครับ หรือเราจะเปิดทั้งหมดเลยนะครับ เปิดทั้งหมดเลยอ่ะผมเปิดนะครับ ก็ตามเมนูนี้เลยครับ ตามหน้าจอเลย drum นะครับ เบอร์ตรงนี้คือเบอร์ volume นะครับ อยากจะเบาดังก็เพิ่มตรงนี้ได้เลย บวกลบตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ตามนี้เลยครับ หรือจะปิดก็กดปุ่มปิดแล้วก็จะขึ้น off นะครับ หน้าจอก็จะขึ้นว่า off มีการปิดไฟก็จะหายไปตรงนี้นะครับ ซึ่งในหน้านี้เนี่ยก็จะมีปุ่มนี้นะครับ อีกปุ่มหนึ่งที่เสริมเข้ามาด้วยนะครับ ก็คือเหมือนจะเป็นปุ่มเหมือนสอนนะครับ เหมือนเราให้เราติดตามไฟจะมีไฟโชว์ขึ้นมานะครับ ที่เขา เล่นเพลงนี้เขาตีแป้นไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวผมลองกดดูนะครับกดทิ้งไว้แล้วกด play ครับ เห็นไฟขึ้นใช่ไหมครับอันนั้นก็คือเป็นบอกว่ามีการตีตรงนี้ตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นเสียง แต่ถ้า ดูไม่ทันนะครับ ผมก็แนะนำก็ให้ไปที่ tempo ข้างบนนะครับ ตีไม่ทันอย่างเงี้ยปรับช้าไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ซ้อม ก็เป็นการฝึกหัดเวลาอยู่ที่บ้านนะครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวสอนนะครับ ที่เจ้าOKTO-A ตัวนี้ทำออกมานะครับ ไว้ฝึกหัดนะครับ ในหน้านี้ก็จะมีอีกอันนึงก็จะเป็น metronome ครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็จะเขียนว่า คลิกนะครับ off อยู่นะครับ ก็คือปุ่มนี้ครับทำงานกับปุ่มนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองกดไปก่อน แล้วบางคนชอบแบบเสียงเบาเสียงดังนะครับ ก็เบาเสียงได้นะครับ ไอ้เจ้า volume ตัวนี้คือตัวเบาเสียงของ คลิก นะครับ โอเค นะครับ แล้วก็มีปรับ นับห้องด้วยนะครับ4/4อะไรเงี้ย ก็ต้องกดปุ่ม tempo ตัวนี้นะครับ มันก็จะออกไปอีกหน้าหนึ่งแล้วนะครับ ก็ไปอยู่หน้า drum kick นะครับ แล้วก็ปรับ อย่างเงี้ยครับ มีทับ6/4อะไรเงี้ยนะครับ กดปรับไปเรื่อย แต่ส่วนมากก็จะเล่น4/4กันนะครับ นะครับ ก็4/4ครับ แล้วกลับมาหน้าเดิมเมื่อกี้อยู่หน้า2นะครับ ก็ในหน้า2หน้านี้ก็มีประมาณนี้นะครับ หมดแล้วนะครับ ในการใช้งาน ต่อไปเดี๋ยวจะเป็นเมนู Rhythm นะครับ